ว่าจะได้
เงินเงินนี่แหละเงินทิป
เงินมาได้ผิดเลย
อืม
จะจะได้
เงินทิป
ผู้ใดก็ว่า
แม่จ้า
ผู้ใดก็ว่าข่อยตื่นเงิน บ่ตื่นบ่เบิด
แม่นพ่อหาค่าน้ำมันรถให้หลานเนี่ย
แกะมาลัยครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะพ่อเอกเอ่ยหยิบเอานิดนึงเนาะในคลิปของพ่อเอกในช่วงที่เพิ่นแกะมาลัยเงินของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หลายคนว่ามาลัยทิพย์ว่าซั่นเนาะมาลัยทิพย์อีหลีพี่น้อง ที ไอ พี ทิพย์ อ่าทอทหารสระอิปอปาทิปหรือว่าติปนี่ล่ะเนาะอ่าติปเงินรางวัลที่มอบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นประจำล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาพที่คุ้นชินอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าหลายเทื่อสาวน้ำยืนก็มีโอกาสได้แวะไปบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มีโอกาสได้เห็นเพิ่นแกะเงินแบบนี้อยู่เรื่อยๆยามเฮาไปเนาะหรือว่าได้เห็นคลิปจากพ่อเอกจากทีมงานหลังบ้าน ที่เพิ่นซอยกันแกะมาลัยอ่าที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอามามอบให้อีหล่าด้วยความฮักแพงนะคะพี่น้องค่ะด้วยความฮักความแพงอ่าก็คือเป็นรางวัลน้ำใจเนาะกะผู้ที่อ่ามีหน่อยมีหลายเพิ่นก็ป้อนอืมเพิ่นก็ป้อนน้ำจิตน้ำใจก็คือมีทั้งแบบออนไลน์และและหน้าเวทีอ่าติปมือว่าซั่นเถาะหรือว่าเอาไปให้ฮอดฮอดการฮอดงานฮอดหลังเวทีแบบนี้ก็มีคือกัน แต่ว่าที่นั่งแกะกันหลายๆนี่พี่น้องค่ะ แกะกันเว้าง่ายๆซะว่าเทื่อละเป็นรถปิกอัพนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่คำเว้าแบบนี้เลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าทัวร์ไปทางกทมเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่ามาลัยอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยขนมาแบบรถปิกอัพว่าซั่นเถาะนะคะ ก็คือนี่ล่ะเฮาก็ได้เห็นความฮักความแพงที่พี่น้องมอบให้ลูกสาวนะคะพี่น้อง แต่ว่าหลายๆเทื่อสาวน้ำยืนอ่านคอมเมนต์ของหลายๆคนก็อยากจะถามว่าแม่นหวังดีหรือว่าอิจฉา มันมีคำถามให้ให้ได้คิดพี่น้อง อยากเว้าเรื่องนี้นะคะ มันมีคำถามให้ได้คิดว่ายามเห็นอ่ายามเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้มาลัยหลายๆเนาะพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เอามาให้เอามาฝากมาต้อนสะออนไปนำคือเฮาเห็นเนี่ยถ้าคนที่บ่ได้คิดอิจฉาริษยาเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้ยเนาะมีแต่คนฮักแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีแต่คนฮักแพงลูกสาวออนซอนไปนำสะออนไปนำพี่น้องคะเอามือกล้องมาแล้วบัดตานี้สวัสดีค่ะ มือกล้อง
สำบายด
สวัสดีค่ะ
ี
กำลังคุยเรื่องนี้
หือ
พอดีกะย้อนไปเบิ่งคลิปพ่อเอกนั่นล่ะเนาะ คือหลายๆเทื่อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องตั้งกล้องใหม่ก่อน คนสูงมากค่ะ โอ้ยเนาะ เออ หลายๆเทื่อน่ะค่ะพี่น้องก็คือเฮาก็เห็นเป็นภาพคุ้นชิน พ่อเอกถ่ายให้เบิ่งแหน่ เฮาไปฮอดบ้านฮอดเรือน ก็จะเห็นเพิ่นแกะมาลัย
อืม
อันว่าจั่งซี้ซะซองที่ใส่นั่นกองจนพูน
เห็นอยู่เพิ่น
<laughs> ยามเอาไปเผา
เพิ่น
นี่ก็เพิ่งแกะไปเบิ่ง เบิ่ง
นี่ล่ะ สองสามมื้อนี่ล่ะ
เบิ่งเออแม่น
เห็นเพิ่นว่าแกะมาลัยทิพย์ว่าซั้น มันเป็นจั่งใดคือมีหยัง
มาลัยทิพย์อ่า
เป็นพิเศษ
โอ๊ย ก็ ก็จั่งว่า อ่า สาวน้ำยืนกำลังสิเว้าเรื่องนี้ล่ะ กำลังสิเว้าว่า
อืม
ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์เรื่องนี้นำนะ เพิ่นคอมเมนต์เนี่ย เราอยากจะถามว่า อิจฉาหรือว่าหวังดี อ่า แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือว่ามาลัยทิพย์น่ะ ก็คือมาจากคำว่า มาจากคำว่าเห็นอีหล่าได้ซุมื้อ
อืม
อา ลางมื้อหลักแสน
ก็คิดว่า
สองแสน สามแสน มื้อเดียว มันบ่เคยพ้อเคยเห็น ผู้ใดสิผีบ้าโอนให้หลายปานนั้นจั่งซี้น่ะนะ
ก็ ก็เลยคิดว่าอั่น
ก็เลยคิดว่าแม่น้อยวนมาเออ
อ๋อ
เอาเงินเจ้าของนี่ล่ะมาวน
สร้างภาพ
อ่า สร้างภาพว่าลูกสาวนี่ได้มาลัยหลายจั่งซี้
อืม
แต่ว่าพี่น้องแม่น้อยเลาสิไปเอามาแต่ไสมาวน เพราะว่าเลาต้องเอาไปสร้างบ้าน เลาต้องเอาไปซื้อรถ เลาต้องเอาไปใช้จ่ายโน่นนั่นนี่แม่นบ่ มันก็ต้องเบิดไปซุมื้อซุมื้อเดะ เลาสิไปเอาเงินไสมาวนแม่นบ่ล่ะ
เอ๊ ซุมนี้เขาเจ้า
อา อิจฉาหรือหวังดีนี่นี่
บ่ได้เป็นเอฟ ซี
ก็บ่รู้
พันธุ์แท้สาวน้อยบ่หรือจั่งใด
บ่รู้นี่นี่บัดตานี้มา มา มาหม้องนี้ก็มีผู้เดียวนี่ล่ะที่แบบหลักๆที่มาบ่อยเดะ คนอื่นก็มาบ้าง
อันนี้ขาประจำนี่ อา คุณศิโรตม์นี่
<laughs>
โอ้
คุณศิโรจน์ ขจรวงศ์
แต่ว่าบ่แม่นศิโรจน์ ฉัตรทองเดะ
บ่บ่แต่ว่าเว้าอีหลีก็คือก็มีหลายคนอยู่
อืม
แต่ว่ายก ยกขาประจำที่มาบ่อย
อืม
ที่มาบ่อยนี่ก็เลยอยากจะถามว่าพี่น้องคิดจั่งใดกับสิ่งที่เพิ่นเว้า
อืม
เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิอ่านให้ฟัง คืออิจฉาหรือหวังดี
อืม
อ่า ฟังเด้อ หนึ่งตัวอย่างที่ยกมา คือจริงๆมีหลายกว่านี้นะ สาวน้ำยืนเห็นคอมเมนต์เนี่ย แล้วก็มีหลาย มีหลายแอคเคาท์ มีหลายคน แต่คุณศิโรจน์นี่เพิ่นจะมาประจำ
อืม
เป็นถือว่า
ขาประจำ ขาประจำแม่นๆ
ขาประจำเฮาเราเบิ่งทุกคลิป เราคอมเมนต์ไว้ทุกคลิปเลย เกือบทุกคลิปเลย แต่จะเป็นคลิปแบบคำถาม อ่า เราก็งึดสมอง <laughs> นี่นะคะ พอดีคลิปอีหลาได้มาไล่อ่า
อืม
บัดตานี้เราก็เลยพิมพ์มาว่า งึดสมอง ซุ่มเอาเงินไปให้หมอลำ
อืม
เอาไปทำบุญ ให้คนทุกข์คนยากไร้ ให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง อ่า สิบ่มีประโยชน์หลายกว่าบ่ เอาให้หมอลำ ยามเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ หมอลำเขาสิมาเบิ่งอยู่บ่ ยามตายมา กะสิบ่แม่นซุมพี่น้องนี่บ่ เขาหามไปถิ่ม สาวน้ำยืนเลยถามว่า
อืม
อิจฉาหรือหวังดีเลาเว้ามีเหตุมีผลอยู่เดะ
หวังดีกับผู้ใดล่ะ
เดี๋ยว
ก็
เลาเว้ามีเหตุมีผลอยู่เดะ
อืม
แต่ว่ามันออกแนวอิจฉาหรือหวังดี ถ้าถามว่าหวังดีเนาะ อ้าว ตอบความหวังดีของเราก่อน หนึ่ง คนที่ให้ได้นี่ก็คือคนต้องมีเติบหนึ่งล่ะ
แม่น
แม่นบ่ บ่แม่นว่าบ่มีสิขนไปให้เขา หรือเหตุผลต้องมี อ้าว ขอยกตัวอย่างเจ้าของก่อน
อืม
สาวน้ำยืนนี่บ่ได้มีหลาย ออกตัวก่อน สาวน้ำยืนบ่ได้ว่าเจ้าของมี อ่า แต่เป็นหยังคือให้ทิปอีหล่าเรื่อยๆ แล้วก็ให้อีหล่าเป็นมาลัยแบบ แบบหนึ่งมีติปมือ สองมีเป็นมาลัยเป็นหยังคือเฮ็ดให้อีหล่า
อืม
เพราะว่าสาวน้ำยืนได้มาจากอีหล่า
อืม
เว้าตรงๆแบบบ่อายพี่น้อง ในส่วนที่เอาไปติปมืออีหล่า ในส่วนที่เฮ็ดมาลัยบางเทื่อแทบจะทุกเดือน เพราะว่าได้มาจากเพิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุเป็นผล เป็นเหตุเป็นผลก็คือได้มาจากไส ได้มาจากตามไปถ่ายคลิปอีหล่า เว้าเรื่องอีหล่า เว้าเรื่องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องมาเบิ่งให้ ได้เงินทาง YouTube ได้เงินทางเพจ นิดๆหน่อยๆอ่า
อืม <clears throat>
เฮาก็ เลยเอา ถ้าบ่หลายก็เอาไปป่อนใส่มือ ถ้ายามใดหลายแหน่ก็อ้าวเฮ็ดมาลัยก็เป็นแบบนี้ก็เป็นเหตุเป็นผล
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งบัดตานี้แม่นบ่ได้ในส่วนนี้ สาวน้ำยืนก็จะให้อยู่ ถ้าสาวน้ำยืนมี เป็นหยังคือให้เป็นน้ำใจพี่น้อง คือเฮาไปเบิ่งเพิ่นทำการแสดง เพิ่นเมื่อยเด้ เพิ่นแสดงให้เฮาเบิ่งเฮามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำจิตน้ำใจเฮาบ่ได้บอกว่าเฮาต้องหอบเงินทั้งเบิดที่มีไปให้เด้
แม่น
แม่นบ่ เฮาแค่แบ่งบางส่วนที่เฮามีไปให้
อืม
แม่นบ่พี่น้องเป็นคือกันบ่ บัดนี้ผู้ลางคนเขาเจ้าโอนมา ลางคนโอนเทื่อละ สองหมื่น สามหมื่น แล้วก็นี่อ้ายฮักเกาหลีเนี่ยโทรหาสาวน้ำยืนเนี่ยเว้าตอนนั้น ให้อีหล่านี่ให้ซุมื้อก็ได้ คำเว้าแบบนี้
ให้ได้ตั่ว ญ้อนความรักนำพี่น้องท้ายสุดก็คือความรัก
หนึ่งฮัก หนึ่งฮัก
แม่นบ่ล่ะ อืม
สอง เพิ่นต้องมีระดับหนึ่งล่ะ
อืมแม่น <clears throat>
อย่าเป็นห่วงเขาเจ้าหลาย บัดนี้ถ้าถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปดูแลพ่อแม่ เขาเจ้าก็ดูแลคือกัน แต่เขาเจ้าบ่ได้มาบอกเฮา
แม่น
ไผสิบ่เบิ่งพ่อแม่เจ้าของ ไผสิบ่เบิ่งลูกเต้าญาติพี่น้องเจ้าของ ถ้ามีนั่น ถ้ามีนั่นพี่น้องเอ้ย มันบ่มีผู้ใดถิ่มลูก ถิ่มวงศาคณาญาติดอก หรือเจ้าถิ่มอยู่ติแม่นบ่
เขาก็ดูแลของเขาอยู่นั่นล่ะ
แม่น แต่เขาบ่ได้มาบอกเจ้า
อืม แม่น
แต่ถามว่า
แต่ว่า
งึดสมองเอาไปให้เขา เอ้า เขาสร้างความสุขให้เฮาเด้
แม่น
เฮามีความสุขกับการไปเบิ่ง เฮามีความสุขกับการเบิ่งติดตามคลิปออนไลน์แม่นบ่ เพิ่นก็โอนมา เพิ่นต้องบ่ลำบากเด้ เพิ่นจั่งโอนมา
บ่แม่นว่าสิเอาที่นาไปจำแล้วเอาเงินมาส่ง เอ่อ โอนมาเป็นมาลัย
ก็สิบ่เป็นปานนั้นดอกแม่นบ่
มันบ่มีผู้ใดบ้าปานนั้นดอกแม่นบ่ล่ะ
เพราะฉะนั้นข้อความนี้สาวน้ำยืนจึงอยากจะเว้าสู่ฟังแล้วก็อยากถามพี่น้องเฮาว่าพี่น้องแม่นพากัน
อืม
ที่พิมพ์แบบนี้หลายๆคนนี่รวมไปถึงคุณศิโรตม์เนี่ย แม่นหวังดีหรืออิจฉา แม่นอิจฉาหรือว่าหวังดี แม่นบ่ แล้วบัดตานี้มาลัยที่เห็นน่ะ อายุอาญะอยู่นั่น กองจนพูนอยู่นั่น บ่มีดอกมาลัย มาลัยทิพย์บ่มีพี่น้องมีแต่มาลัยทิพย์ ที ไอ พี ทอทหารสระอิ
ติ๊บ <laughs>
ปอปา ทิพย์หรือว่าติ๊บนี่ล่ะพี่น้อง มัน
เออ
มันเสียงคือกันนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่า
มาลัยติ๊บ <laughs>
ให้เว้าเรื่องนี้อีกจักเทื่อเนี่ย เพราะว่าเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอาเถอะพี่น้องเอ้ย น้ำจิตน้ำใจเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่าการเป็นศิลปินเพิ่นก็ทำมาหากินคือกัน บัดตานี้มีคนเอาไปให้ก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นได้หลาย เพิ่นรวย
อืม
บางเทื่อเห็นศิลปินเขารวยแฮง
อืม
มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านจั่งซี้แม่นบ่ ก็บ่ต้องไปอิจฉาเขาเจ้า ก็เขาเจ้าทำงาน เขาเจ้าก็เฮ็ดงานอาชีพหนึ่งแม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนตอบรับความเหนื่อยยากของเขาก็บ่ได้ต่างจากอาชีพอื่นๆดอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็บ่ต้องไปห่วงคนที่เขาเจ้าเอาไปให้ เขาเจ้าก็ต้องมี มีพอให้ล่ะจั่งให้ได้นั่น
เขาเจ้ามีพอเขาจั่งให้ แล้วก็คือสำคัญที่สุดก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นดีต่อใจเพิ่น
แม่น แม่น
เพิ่นจั่งได้โอนมาเป็นมาลัย
ผู้ลางคนนี่มาบอกว่าสิเบิ่งสลิปบ่
อืม อืม
ข้อยโอนตลอดโอนอยู่เรื่อยๆ เงินเดือนออกข้อยก็โอน
คือมันเป็นความสุขของคนให้นั่นน่ะแม่น
มันเป็นความสุขของคนให้น่ะ
เออ
เพราะว่าได้เห็นเขาทำการแสดงให้เบิ่ง
อืม
ได้เห็นคนคนหนึ่งมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็ดีใจน่ะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าแม่นหวังดีก็ขอบคุณ
อืม
อ่า ในความปรารถนาดี แต่เชื่อว่าทุกคนบ่ได้เป็นผีบ้า เพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูแล อ่า ตาม แล้วก็ให้ตาม ตามพอเหมาะพอควรอยู่ คือจั่งสาวน้ำยืนได้รายได้ YouTube จั่งซี้ ก็บ่ได้หอบไปให้เบิดเดะค่ะพี่น้อง ก็แบ่งบางส่วนที่เราให้ได้ แม่นบ่ ยามได้หลายก็ให้หลาย ยามได้น้อยก็ได้น้อย ให้น้อย ก็เว้าแบบนั้น ก็ขอบคุณสำหรับความหวังดี ที่คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปสาวน้ำยืนหลายอยู่นะคะ แล้วก็เว้าเพื่อเพื่อไปเนาะ แล้วพี่น้องคิดว่าจั่งใด คิดคือกันบ่ ตอบคำถามสาวน้ำยืนเบิ่ง เหตุผลที่เพิ่นพิมพ์แบบนี้ หลายเทื่อนะที่เพิ่นพิมพ์เนี่ย บ่แม่นพิมพ์เทื่อเดียว อ่าอิจฉา
พิมพ์หลายคลิปเลยแม่น
อิจฉา หรือหวังดี พี่น้องมาซอยตอบแน่ แล้วพี่น้องการให้ของพี่น้องลำบากใจทุกข์ใจส่ำใด ในการที่จะโอนมาลัยให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ในการที่จะไปป้อนใส่มืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง ลองพิมพ์เว้าสู่สาวน้ำยืนฟังแน่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ